ปีจอนะฮะสำหรับใครที่เกิดปีจอนะครับ ปีพศสองสี่แปดเก้า สองห้าศูนย์หนึ่ง สองห้าหนึ่งสาม สองห้าสองห้า สองห้าสามเจ็ด สองห้าสี่เก้า และ สองห้าหกหนึ่ง ครับ โอเคสำหรับเดือนมกราคมคนเกิดปีจอทั้งหลายมีความวุ่นวายถูกต้องไหมครับชีพจรลงเท้าเดินขึ้นเหนือล่องใต้นะไปนั่นมานี่ไปนี่มานู่นมีความวุ่นวายพอสมควรแล้วก็อาจจะได้เจอคนเยอะๆนะไปเจอคนนั้นที่นั่นไปเจอคนนี้ที่นี่ลักษณะแบบนี้นะครับนะบางท่านอาจจะมีการท่องเที่ยวออกนอกเส้นทางบางท่านอาจจะต้องไปนู่นมานี่หรือเจอคนเยอะนั่นเองครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรเลยถูกไหมนะก็เรียกได้ว่านอกจากเหนื่อยแล้วก็สุขภาพก็ดูเหมือนเป็นๆหายๆเหมือนจะเป็นไม่เป็นเหมือนจะป่วยไม่ป่วยบางคน บางคนก็อาจจะป่วยเล็กๆนะครับอืม นี่ฮะแล้วก็การเงินนะครับได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปหมุนคล่องไหมไม่คล่องแต่ว่าก็ได้มาจ่ายไปนะครับนะภาพรวมคือเหนื่อยมากวุ่นวายมากแต่มีความสุขดีถูกต้องไหมครับเออไปทานข้าวทานข้าวนอกบ้านบ่อย ไปหาคนบ่อยๆเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับคนปีจอเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้พิมพ์ให้หน่อยนะครับว่าเป็นอย่างนี้เป็นยังไงพิมพ์มาเลยนะครับเนี่ยทีนี้เรามาดูเดือนกุมภาพันธ์กันนะครับสำหรับคนเกิดปีจอนะกุมภาพันธ์นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะยังคงมีความวุ่นวายอยู่นะครับและจะวุ่นวายมากกว่าเดิมด้วยเรียกได้ว่ามีเรื่องวุ่นๆนะมีเรื่องให้คิดมากมีเรื่องให้กังวลมีเรื่องให้จัดการมีอะไรให้ทำเยอะมากๆเลยงานค้างงานเก่าต่างๆต้องหยิบจับมาทำเนาะงานบ้านงานช่องต้องหยิบต้องจับมาชงนะอ่าเพราะฉะนั้นนะครับทำให้เดือนกุมภาพันธ์ครึ่งเดือนแรกค่อนข้างจะยังคงมีชีพจรลงขาชีพจรลงเท้าเดินไปนั่นมานี่ไปนี่มานั่นพบเจอคนเยอะยังคงเจออยู่ครับนะ ต่อไปนะปีจอนะฮะช่วงครึ่งปีหลังไอ้ครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นะต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์คุณชงหนักแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพการเงินความรักนะต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะครับนะ อ่ะโอเคทีนี้เรามาแบ่งเป็นสี่จำพวกไอ้สี่แผนกกันบ้างนะแผนกที่หนึ่งนะก็คือเรื่องของการเงินนะฮะการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับวุ่นวายแล้วได้เงินนะ ได้เงินมาแต่ว่าอาจจะ ได้มาเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะก็มีพอมีให้เข้ามาบ้างแต่ภาพรวมคือมีรายจ่ายรายรับรายจ่ายรายรับที่ค่อนข้างจะหมุนวนเยอะได้มาจ่ายไปนะยังไม่ทันใช้อะไรเลยก็ต้องจ่ายหมดแล้วประมาณนั้นครับส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังการเงินไม่ดีเลยครับรายจ่ายไม่ค่อยเข้าแล้วก็รู้สึกเหนื่อยๆด้วยนะฮะนะครับจากงานต่างๆหรือจากการที่เราเดินทางไปต่างๆก็อาจจะเหนื่อยลงบ้างครับ ต่อไปการงานนะการงานใครที่ทำอาชีพอิสระนะครับบอกได้เลยว่าอาชีพอิสระค่อนข้างจะวุ่นวายเจอผู้คนเยอะคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้การเงินดีไหมก็ดีนะได้อยู่นะก็ถือว่ามีคนเข้ามานะครับใช้บริการมาซื้อข้าวซื้อของเรายังคงมีอยู่ครับวุ่นวายดีแต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่เท่าครบทุกเจ้านะเพราะว่าครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์ก็อาจจะมีชงบ้างเพราะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์ระมัดระวังเรื่องงานให้ดีนะครับอาจจะมีปัญหางานผิดงานพลาดหรือมีเรื่องของการที่ต้องรีบร้อนจนทำให้เรารีบร้อนจนทำให้เรางานผิดงานพลาดนั้นได้นะครับส่วนใครที่ทำอาชีพประจำครึ่งเดือนแรกดีครับวุ่นวายเหนื่อยแต่ก็ดีครับเพราะว่า เพราะว่ามีอะไรให้ทำหลากหลายนะครับลูกค้าเข้ามานะอะไรแบบนี้ครับเนาะทำให้เราเหนื่อยมากๆสำหรับคนทำอาชีพประจำเนี่ยวุ่นวายกับคนในที่ทำงานนั่นแหละนะ แต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยสำหรับปีจอเนาะต้องระมัดระวังให้ดีเรื่องการงานนะครับเพราะว่าชงเลยอาจจะต้องตั้งรับในเรื่องของปัญหาหรืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นซึ่งมันจะเกิดขึ้นแน่ๆครับนะต้องระมัดระวังด้วยนะ ภาพรวมคนปีจอการงานไม่ค่อยสวยนะครับในครึ่งเดือนหลังแต่ครึ่งเดือนแรกใช้ได้ต่อไปความรักเนี่ยความรักครึ่งเดือนแรกก็ถือว่าใช้ได้ครับอยู่ในรักที่เข้าใจอกเข้าเข้าอกเข้าใจกันนะแล้วก็เหมือนกับดูแลกันดีนะครับนะอืมความรักของปีจอนะครับไม่ว่าจะเป็นรักกับแฟนรักกับลูกหรือรักกับใครเนาะก็ถือว่าภาพรวมค่อนข้างจะดีอยู่ครับนะต่อไปเรื่องของอ่าความรักในครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์สำหรับคนที่มีคู่เช่นเดิมเนี่ยก็บอกได้เลยว่าอืม เหนื่อยครับปีจอครึ่งเดือนหลังจะเหนื่อยกับกับตัวเองเหนื่อยกับเอ่อ คนรักหรือว่าคนรักอาจจะทำให้คุณนั้นไม่พอใจหรือมีความกังวลบ้างเท่านั้นเองครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจในช่วงครึ่งเดือนหลังเพราะว่าชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งนะห้ามพูดคำว่าเลิกรานะครับเพราะว่าอาจจะเลิกราได้นะต้องระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์จนถึงต้นต้นมีนาคมเพราะว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องเอ่ออาจจะต้อง มีเรื่องราวที่ไม่ค่อยสบายใจนะครับนะประมาณนั้นต่อไปสุขภาพนะเอ๊ะ สำหรับคนโสดไปก่อนคนโสดนะครับนะในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนนะครับสำหรับคนโสดก็สบายๆครับยังคงวุ่นวายอยู่กับคนรอบข้างคนรอบกายไม่ได้เหงาอะไรแต่พอวาเลนไทน์ไปแล้วนะเออคนปีจอทั้งหลายก็จะรู้สึกว่าเหงาๆสำหรับคนที่อยากมีคู่นะครับส่วนคนที่ไม่อยากมีคู่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นแทนนะต้องระมัดระวังด้วยนะ สุดท้ายเรื่องสุขภาพครับสุขภาพของคนปีจอนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกยังคงวุ่นวายอยู่เป็นๆหายๆหนักไหมไม่หนักหรอกครับแต่ว่ามันมันมันมีความที่แบบว่าเดี๋ยวไอ้นั่นเป็นเดี๋ยวไอ้นี่เป็นลักษณะแบบนี้ครับส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังยังคงชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสุขภาพต้องฟังให้ดีๆเนื่องจากว่าอันตรายอาจจะเป็นโรคเบาหวานความดันนะหรือว่าโรคอะไรที่มันกำเริบขึ้นมาได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับถือว่าดวงของ สุขภาพไม่สวยเท่าไหร่นะภาพรวมนะครับระมัดระวังครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ที่อาจจะมีอาการชงไม่ว่าจะเป็นเงินงานรักและสุขภาพเจอได้แน่หนึ่งเรื่องถ้าดวงคุณยังปังอยู่แต่ถ้าดวงคุณไม่ดีเจอครบสี่เรื่องเหนื่อยแน่ๆครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนเกิดปีจอทุกคนด้วยนะครับใครที่เกิดปีจอให้พิมพ์รับคำทำนายว่าเฮงดังปังรวยเข้ามาได้เลยจ้า